พูชานั่นเองนะครับเนาะโอ
สวัสด้
ยเป็นยังไงกันแน่ซุมเจ้าพักกันฮอดปะครับ
ีแม่น้อยสะกิดข่าวแม่น้อยอุดรสะกิดข่าว
ตอนนี้นะครับห้องบันทึกเสียงของผมร้อนมากท่านผู้ชม
จะพาไปดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะมานะคะ
วันนี้ก็จะมาสะกิดสั้นๆนะครับท่านผู้ชมจะมาสะกิดลุงพลนะครับเนาะจากมีกระแสข่าวท่านผู้ชมนะครับที่ค่อยบอกเจ้าแล้วหรือว่าบอกอ้วนบอกหมูบินนะครับก็ได้มาลงคลิปท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับการสั่งซื้อกาแฟของเจ้าปู่100
มาดูกับแม่น้อย อุดรสะกิดข่าวค่ะ
กล่องท่านผู้ชมโอ้โห พอโพสต์นี้ออกไปท่านผู้ชมก็มีฝั่งตรงข้ามนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากมายก่ายกองอ้อเนาะนะครับบอกว่าเป็นการระดมนะครับระดมเหมือนกับ ปลุกปั่นให้ประชาชนนะครับสนับสนุนลุงพลเพื่อเอาใจลุงพลพะนะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมที่เคารพครับจากกรณีที่ลุงพลนะครับถ่ายทอดสดไปหมาดๆท่านผู้ชมโอ้โห น้ำตาจะไหลท่านผู้ชมสติ๊กเกอร์ลอยละว่อนละแว่นนะครับ คือซื้อกันเยอะแยะมากมายก่ายกองครับบางคนซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกท่านผู้ชมเป็นยังไงล่ะครับท่านผู้ชมการที่ทำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมันเป็นการดีนะครับอย่าหาว่าลุงพลเห็นแก่เงินนะครับท่านผู้ชม
มาฟัง แม่น้อยอุดร
ลุงพลนะครับเขาต้องการเงินนะครับที่เขาออกมาแบบนี้ท่านผู้ชมออกมาถ่ายทอดสดนะครับเขาไม่ได้มาขอนะครับเขาไม่ได้บอกว่า
สะกิดข่าวมาดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะมา ดูกับแม่น้อยนะคะ
สวัสดีครับ FC ส่งสติ๊กเกอร์ให้ผมหน่อยส่งมาเยอะๆครับเขาไม่ได้พูดนะครับฉะนั้นนะครับการที่คุณส่งการที่คุณทำอะไรก็ตามแต่นะครับคุณต้องทำแล้วเวลาผิดอกผิดใจนะครับอย่าไปบอกว่า เป็นบุญคุณนะครับอย่าบอกเลยนะครับเพราะว่าลุงพลเขาไม่ได้ขอนะครับแล้วก็คุณตั้งใจที่จะทำฉะนั้นนะครับใครที่ตั้งใจที่จะทำสิ่งดีๆนะครับอย่าไปพูดตอนที่เมื่อคุณทะเลาะกันนะครับเมื่อคุณผิดใจกันนะครับคุณจะเอาเรื่องเขาไปแฉแล้วคุณจะมากลางบอกว่าเนี่ยฉันซื้อฉันสั่งเยอะแยะมากมายจ่ายกองไม่เห็นความดีของฉันเลยนะครับฉะนั้นนะครับมันก็เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมนะครับจะว่าเจ้าปู่ก็ไม่ได้จะว่าฝั่งโน้นก็ไม่ได้ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เขาต้องการตอนนี้นะครับก็คือร่วมแรงร่วมใจนะครับสั่งซื้อกาแฟกันนะครับสนับสนุนกาแฟของลุงพลหรือว่าผลิตภัณฑ์พีทีสกินนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น เร็วๆนี้ท่านผู้ชมนะครับเนาะแล้วก็เห็นการเขาเรียกว่าช่วยนะครับช่วยระดมนะครับหาเงินจ้างนางรำนะครับมาลำครั้งยิ่งใหญ่รู้สึกว่าเท่าไหร่นะจิตดี 2,000 คนใช่ไหมหรือ 20,000 อ๋อ 2,000 ใช่ไหม 2,000 นี่ก็น่าจะเต็มลานนะครับท่านผู้ชมทั้งนี้แล้วทั้งนั้นนะครับ อย่าหาว่าลุงพลนะครับเห็นแก่เงินท่านผู้ชมผมก็เห็นแก่เงินเหมือนกันถ้าใครให้ผมเอาหมดท่านผู้ชมลองสิส่งสติ๊กเกอร์มาสิผมเอาแน่นอน แล้วก็ลุงพลนะครับต้องการใช้เงินนะครับซึ่งเดือนหน้าท่านผู้ชมนะครับเนาะก็จะมีการไปที่ศาลหลายครั้งต่อหลายครั้งท่านผู้ชมแต่ละครั้งนะครับท่านผู้ชมก็มีค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นค่าทนายค่ากินค่าอยู่สารพัดที่จะเสียทุ่งสตุ้งสตางค์ท่านผู้ชมนะครับเนาะคือมีแต่จ่ายอย่างเดียวฉะนั้นนะครับการที่เขาเอาไว้ก่อนท่านผู้ชมนะครับก็คือขายของนะครับเพราะว่าลุงพลนะครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปกรีดยางเหมือนแต่ก่อนท่านผู้ชมเพราะว่า มันไม่พอจะไปนะครับ เพราะว่าคดีของลุงพลยังค้างอยู่ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นคดีใหญ่แล้วก็เป็นคดีแบบที่เกิดมาจากท้องแม่ก็ไม่เคยได้ยินได้เห็นนะครับลุงพลก็น่าจะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่เจอเรื่องราวแบบนี้ฉะนั้นนะครับ เงินที่ท่านให้มาคุณจะบอกว่าโอ้ยลุงพลได้เยอะแล้วไม่ต้องให้หรอกมันไม่ใช่นะครับถ้าเหลือจากการใช้จ่ายในค่าทนายหรือว่า
สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดรสกิดข่าว จะพามาดูเชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะมา
หลายๆครั้งนะครับที่เดินทางไปที่ศาลนะครับท่านผู้ชมเหลือไปนะครับ
ดูข่าวด้วยกันค่ะ
ลูกเขาก็ต้องกินท่านผู้ชมเมียเขาก็ต้องกิน
อย่าลืมไปดูต้นฉบับนะคะ
พ่อแม่เขาก็ต้องให้ตลอดจนนะครับพนักงานในบริษัทของเขานะครับต้องมีเงินเดือนท่านผู้ชม เฉพาะเงินเดือนบักอ้วนก็เกือบแสนท่านผู้ชม แล้วก็พนักงานแอดมินที่เขาขายของอยู่นะครับท่านผู้ชมเขาไม่ได้มาฟรีๆนะครับเขามาทำงานเขาก็ต้องมาแลกกับเงินนะครับฉะนั้นนะครับทำแบบนี้นะครับทำต่อไปแต่ว่าทำแล้วอย่าไปบอกว่าอุ้ยกูทำแล้วนะครับไม่เห็นหลงรักกูเลย ไม่เห็นไปด่าไอ้นู่นเลยไอ้นู่นทำแล้วก็ไม่เห็นไปด่าไอ้นี่ฉะนั้นนะครับลุงพลนะครับเขาไม่ด่าใครหรอกครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเขาไม่รู้จะไปด่าใครท่านผู้ชม เพราะว่าพวกคุณทะเลาะกันเอง ฉะนั้นนะครับจะมาทำแบบนี้จะมาบอกว่าอุ้ยระดมใครเหนือกว่าใครมีเงินเยอะกว่าคนนั้นชนะไม่ใช่ครับ คนที่ชนะใจลุงพลก็คือคนที่ซื่อตรงแล้วก็รักลุงพลตลอดไปนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าเป็น FC 100% เนี่ยลุงพลก็จะรักถ้าว่าหลบไปหลบมาท่านู้นท่านี้นะครับทำเพื่อเอาอกเอาใจลุงพลลุงพลไม่รักนะให้มาลุงพลเอาอันนี้ผมก็เอาเหมือนกันนะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องบางคนทุกๆคนเนี่ยนะครับ
สวัสดีค่ะ แม่น้อยอุดร สกิดข่าว มาดู เชฟยันเล่าข่าวด้วยกันนะคะ มาดูกับแม่น้อยนะคะ
FC พอตอลุงพลนะครับก็
อย่าลืมนะคะไปดูต้นฉบับเชฟยันด้วยนะคะโอเค
อยู่นิ่งๆนะครับ ก็ยังดีกว่าบางคนท่านผู้ชมนะครับสนับสนุนการก่อการร้ายท่านผู้ชมโอ้โหอันนี้ก็ส่งสติกเกอร์รัวเหมือนกันท่านผู้ชม
แม่น้อยจะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ถ้ารักแม่น้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะ
เป็นการส่งเสริมการก่อการร้าย
ขอบพระคุณมากนะคะบ๊ายบาย
ใครที่ทำไม่ดีกับฉันนะครับฉันจะส่งสติกเกอร์สนับสนุนไม่มีค่ารถใช่ไหมส่งค่ารถให้นะครับไปทำการไปซุ่มนะครับไปแอบไปมอง
ปุนปุนค่ะ มานะคะมา ดูข่าวกับแม่น้อยอุดรสกิดข่าวค่ะ
อันนี้ก็มีนะครับมันมีหลายๆอย่างในโลกโซเชียลฉะนั้นนะครับโลกโซเชียลเนี่ยเป็น
โอเคแม่น้อยก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ
โลกที่น่ากลัวมากที่สุดท่านผู้ชมฉะนั้นนะครับเหมือนผมบอกไว้คลิปเมื่อวานนะครับหากมีอะไรก็ตามุแต่นะครับระบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่น้อยด้วยนะคะ โอเคบ๊ายบายค่ะปุนป น